สวัสดีครับ ตอนนี้แหลกำลังสิแย่
บ่ถนัด
แย่แม่แย่เนี่ยแย่หัวในผลก็บ่ออก
ตรวจกำลังจะตรวจ
คุณหมอจะตรวจให้นะครับ หมอแผน อีกครับ อีก อีก อีกครับ
นิดนึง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 
อีกครับ
มันตันเหรอครับ มันคือบีบอันนี้แห้งเนี่ยมันเดี๋ยวหมดเลย
แม่แล้วจะไปอ่อนหัวมันออกก่อนเนาะ
โอ้ยแบบเหม็นหูดังเจ้าของ
โอ้ย ครับ เป็นไงน้องแหล
อ
เจ็บ
อสมอนนทงทองมาเฮ็ดงานไกลของบุรีรัมย์ครับ
เจ็บเลย
เก็บเอียง
เอาคือไห้ซึ่งซึ่ง
คิ้วเหม็นหูดังเจ้าของแห้ง
หยดเลยนะครับ หยดเลยนะครับผม อันนี้ของน้องแหลนะครับ
เออ
นี่ออกซะเนาะ
สองหยดครับผม
ตีตัวรถกลับเลยแม่นบ่ ส่งตัว
นี่ออก <laughs> ยังไงล่ะ
ของน้องแดนเซอร์นะครับ
เอ้ยบอกกูกระเตงหัวกันหัวผมเนี่ย
เยียเลยครับเยียเลยเยียผู้อันเลย
เออเนี่ยให้
แย่ครับ
ลุ้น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 
การโลทานเขาไปเลย
เยียเลย
โอ้ย เขียนใส่ใส่
ก็เขียนใส่กล่องนั่นแหละ
กล่องไหนอ่ะ
เขียนชื่อใส่กล่องตรวจเสร็จแล้วก็ยัดเข้ากล่องเหมือนเดิมเขียนชื่อ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ไปส่งคืนครับ
ยาย
สองบ่สองบ่
น้องแหลรุ่นครับ
จาง จางบ่จางบ่ จางบ่จาง
มันขีดเดี๋ยวอีหาตัวนี้มันเป็นห้อยอะไรมัน
ไม่ไม่ยังขึ้นไม่สุดเขายังขึ้นไม่
เอายัง
โอ้
ซื่อๆ
สุด
บ่สุด
ห้อยน้ำมันไหล
ย โอ้ยนึกว่าสองอันอยู่อ่ะอ่ะ
อันเดียว
เดี๋ยวเอา
กูพี่เขียนซื้อใส่หมองใดใส่กล้องบ่หรือใส่หยัง
เดี๋ยวหนูอ่าน
สองบ่สองบ่
หนึ่งหนึ่งโอ๊ย
ไม่ครับนี่ครับของน้องแหลนะครับ
ไม่ท้องค่ะ
เขาต้องเขาต้องเขียนใส่หนีดิ
เอาจีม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 ีจีบอ
มาเขียนใส่
เนาะเขาต้องเขียน
เขียนซื้อแหลเลย
เอาใส่เอาใส่
ยัดใส่กล่องแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวเอา
ใส่กล่องเลย
ก็เขียนเหมือนเดิม
กระดาษมาให้จ้า
เขียนเขียนใส่กล่องไว้เลย
ครับ
ขอทายเด้อบอกแม่ก่อนว่ามันตรวจแล้ว อุ้ยเหม็น
เขารอผลอีกสามสิบนาทีคุณ
เออมันอาจจะบ่
อีหล
เอามันเห็น
ี
ขึ้นก็ได้
เร็วอยู่แล้วเขาถองมาถองเขาก็เบิ่งเร็ว
ของเราตรวจเองอันนั้นคุณหมอสามสิบนาทีหย่อนมาแล้วบ่ได้จุ่มมันแล้วจุ่มเท่าเดียว ปิดทุกหลังเว้ยเนี่ยยอดไหนเหม็นอย่าง คือสิไข่อะไรตรวจอันนี้
มามามาสิเย่ให้ อีมึงมาสาง กูเมื่อยก็ซุ่มทายรู้เอาสตอรี่ บ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้
บอแย่แล้วจังค่ะ
เพจหญิง
อ่า
โมเมนนึกว่า
อ๋ออีเหลเอาเก็บไว้ของมึง
น้องเหลพาเลยแมนบ่ครับ
แม่นค่ะบ่ว่านึกว่ามีคุณหมอคุณหมอน่ะมันหลุนแฮงเพราะว่าคุณหมอจะโทรมาหาหกโมงแลง
ข้าง
นี่บ่แม่นบ่อีเหลถุงมัน
แม่นบ่
เอาเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็บอกว่าผ่านไม่ผ่านค่ะ
ถุงหยังนี่
ไม่ผ่านก็กลับบ้าน
โอ๊ย
ตีรถกันแล้วเรา
ก็เมื่อหมดน่ะตัว
ทีบไปนี่แล้วก่อนหมู่เมื่อ
เอา เอากล้องหลักฐานไปนำอยู่บ่
ไม่
เมียค่ะต้องเอาหลักฐานว่างเรียงกันไว้ค่ะเดี๋ยว
เขียนใส่กล่องเลยก็ได้ครับ
แหล
เขียนใส่นี่น่ะ
เขียนใส่กล่องเลยครับ
ตัดกระดาษเขียนซื้อเอาใส่ในหนีเอาเอาแต่กองข้างในมันมาใส่ตัวตัวตรวจนะ
ก็เขียนซื้อเรียงกันแล้วก็เอาของเรียงไว้นะตัวตัวแล้ว
เลิกแล้ว
ไปไปก่อนไปลูกสาวไปสาม
ไปแม่ยายอ้อมอ้อมไปเนี่ยอ้อม
นี่นี่เขียนชื่อใส่นี้เลยจะได้รู้ว่าเป็นของใคร
เอาปากกามาหน่อยแม่
เออ
แม่เขียนใส่นี่นะ
นี่เขียนชื่อใส่ตรงนี้แล้วไปส่งเขาเลย
แม่
ถ้าใครมีปัญหาเขาจะโทรกลับตามเบอร์โทรที่หน้ากล่องครับ
ใครมีปัญหา
อันนี้เอาไปตรวจอีกวันนี้
ส่งคืนเขา เขาก็จะไปเช็คอีกที
เอาตายนะ
โอ้ยตายแล้วให้มันยากเนาะไปใส่กระเดียน
อืม
ย้อนอันนี้ล่ะ
อันนี้น้องหนึ่งครับ แย่ละบนัน
อ่าโอเคโอเคโอเค